ข้อดีของการทำทำสวนแบบนี้มันคืออะไรคะพี่เขียว
มันก็ได้ความสุขอะครับ มันก็ได้ความสุข แล้วก็อยู่กับต้นไม้ มันก็มีความสุขแล้วก็ร่มรื่น อ๋อนอกจากได้สุขภาพแล้วมันก็ ทำให้เรามีรายได้ขึ้นมาด้วย
ได้ความสุขได้สุขภาพแล้วก็มีรายได้
ใช่ ครับสวัสดีครับ ผมนายวัชพลชัยโมหรือลุงเขียวนะครับ
จ้า
อยู่ที่ บ้านหนองวัดเท่าโนนอุดม ตำบลหนองบัวอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
พี่เขียวเริ่มต้นทำสวนได้ยังไงคะเรามีแรงบันดาลใจอะไรทำไมถึงเลือกมาทำสวน
ปกติที่ที่ทำงานอยู่ระยองก็ ก็ชอบปลูกต้นไม้อยู่แล้วนะครับ พอดีมีกระแสพวกไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็ ไม้ด่างอะไรพวกเนี้ย มาก็เลย ก็เลยเรามีต้นทุนอยู่แล้วในการที่จะ ที่จะปลูกที่จะปลูกต้นไม้ปลูกไม้ประดับพอดีมีกระแสไม้ด่างไม้อะไรพวกนี้มาก็เลยก็เลยเพาะพันธุ์ก็ขยายพันธุ์ปลูกมาเรื่อยๆก็บังเอิญ เมื่อปีสองปีที่แล้วบังเอิญมันบูมมาก ทีนี้บ้านที่อยู่ระยองแล้วก็หลังจากเสร็จภารกิจทำงานแล้วก็เราก็มาทำสวนทีแรกก็ทำเล่นๆนะครับ ทีนี้ทำไปทำมาเกิดมัน เป็นกระแสมาแรงมากก็เลยเริ่มเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้จะให้พี่เขียวพาดูว่าเริ่มต้นเลยในบริเวณพื้นที่สวนของพี่เขียวเนี่ยปลูกอะไรบ้าง
อันนี้ก็เป็น ไม้เศรษฐกิจเหมือนกันนะครับ นี่เป็นสวน สวนบอนกระดาษด่าง
จ้า
นะครับ เป็นไม้ตระกูลบอนเป็นไม้ประดับไม้สวยงาม
บอนกระดาษด่างขาวปลูกยากไหม
ก็ ถ้าผมปลูกก็ไม่ยากครับ ปลูกขยายพันธุ์
เราเราดูแลมันยังไงอะคะถ้าเราจะปลูกใหม่ๆเลยอย่างต้นเล็กๆอย่างเงี้ยพี่เขียวดูแลยังไง
เราใส่กระถางไว้ก่อนครับใส่กระถางแล้วก็ ใช้พวกดินปลูก แล้วก็ขุยมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวสับผสมดินปลูกเล็กน้อยใส่กระถางเล็กก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนกระถางไปเรื่อยพอเขาโตขึ้นพอเขาแข็งแรง กลับตัวได้แล้วคอยเราค่อยเอาลงดินนะครับ
อ๋อค่ะ
ตอนอนุบาลเราก็จะอนุบาลไว้ในร่มก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยเอามาลงลงสวนลงดินปลูก
ค่ะ อย่างต้นที่มันโตแล้วเนี่ยพี่เขียวต้องดูแลยังไงอะคะตอนนี้ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเคมีไหมหรือว่าใส่
คือ อ๋อปุ๋ยเคมีไม่ได้ใช้เลยครับก็ใช้ฟางกบแล้วก็ปุ๋ย
พี่เขียวตอนปลูกใหม่ๆคือต้นแค่นี้ใช่ไหม
เล็กกว่านี้ครับเล็กกว่านี้เยอะ อันนี้คือ
เล็กคือตอนที่เราเพาะชำมันอยู่ในถุงดำใช่ไหมคะ
ใช่อยู่ในถุงดำอยู่ในแล้วก็ย้ายมาใส่กระถาง
อ๋อ จ้ะแล้วต้นนี้ประมาณกี่เดือนแล้วอะคะ
ตอนนี้ประมาณ เดือนนี่ครับประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งเนาะแล้วก็จะมีหลายขนาดมากเลยมีต้นนี้อ่า
มีหลายไซส์หลายขนาดครับนี่ก็จะมีต้นแม่พันธุ์ ซึ่งมันเป็นต้นใหญ่มาก
อ๋อ ไอ้นี่คือเรากำลังขยายเหรอคะ
ส่วนต้นนี้ ใช่ คนละพันธุ์นะครับวันนี้เป็นหูช้างหนังเหลือง
อ๋อ
นะครับนักมานักเล่นไม้เศรษฐกิจจะรู้นะครับพวกไม้ด่างอันนี้ก็จะเป็นกองที่เราทำปุ๋ยหมักเอาไว้
อันนี้เราก็ทำเองเราไม่ได้ซื้อเลยเหรอคะ
ครับเอง ไม่ได้ซื้อครับคือขยายพันธุ์เองได้ซื้อแต่ที่แรก
อ๋อ
นี่เป็นจะเป็นดินปลูกส่วนหนึ่งถ้าไม่พอเราก็ซื้อเขานี่ครับผสมไว้แล้ว
อ๋อ นี่พี่เขียวก็ทำเองเลย
ใช่มีแกลบ มีขุยมะพร้าวแล้วก็ ที่เน้นๆก็คือใบก้ามปูครับ แล้วก็ใส่น้ำหมักอันนี้เพิ่งใส่น้ำหมักไปเมื่อวานก่อนก็เลยคลุมไว้ก่อนเพื่อให้
อ๋อ จ้ะ
เชื้อเขาเดินก็จะมีขี้วัว
อืม
ขี้วัวแห้งเนี่ยครับ
ค่ะ
มูลวัวมูลไก่
ค่ะ
นะครับ
พอปุ๋ยตัวนี้คือพี่เขียวก็จะเอามาใส่ต้นมันพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอามาใส่ต้นไม้
อ๋อ แล้วเรารดน้ำมันยังไงคะ พวกนี้
ช่วงนี้ไม่ได้รดเลยเพราะฝนตก <laughs> ฝนตกบ่อยมาก
ถ้าถ้า เหรอ ถ้าฝนไม่ตกพี่เขียวรดน้ำยังไงอะคะ
ก็เช้ามืดแล้วก็ตอนเย็นๆให้หลังว่าตะวันตกดินนะครับเพราะว่าถ้าโดนแสงมากๆแล้วมาโดนน้ำเนี่ย
อ๋อ
พวกไม้ด่างเนี่ยเขาจะเปื่อย ยืนเป็นธรรมชาติของเขาเห็นไหม
จ้ะ
ถ้าร้อนมากแล้วก็โดนฝนโดนน้ำก็จะเปื่อย เพราะว่าเขาไม่ได้สังเคราะห์แสงไม่ได้
ถ้ามีนาเมษาพี่เขียวต้องคุมใช่ไหม
ใช่ใช่นี่เป็นโรง โรงปลูกเขาโดยคมแลนประมาณ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้
จ้ะ
จริงๆแล้วเขาก็ชอบแดดแต่ถ้าแดดจัดๆก็สู้ไม่ไหว โพด่าง บางพื้นที่เรียกโพเจ็ดสี บางพื้นที่เรียก โพทะเลนี่ครับเห็นไหมก็จะกัดสีสวยมาก
เออ มันสวยมาก เป็นไม้ประดับที่สวยมากเลยเป็น
โพเจ็ดสีเป็นไม้ประดับครับนี่ชำไว้ก็ถวายให้พระไปสองต้นปันโตแล้วมั้ง แต่แมงก็ชอบกิน
โอ้แต่สวยมากเลยเนาะ
สวยครับก็เรียกโพเจ็ดสี
แล้วโพเจ็ดสีตัวนี้มัน มันขยายพันธุ์ยังไงอะพี่เขียว
ใช้ตอนหรือก็ตัดกิ่งไปชำติดเลย
อ๋อ
ตัดกิ่งไปชำไว้ดูแลให้ดีก็รดน้ำก็ติดเหมือนกัน
ค่ะ
บางที่เขาก็เรียกโพทะเล
จ้ะ เนี่ยมันเหมาะที่จะเป็นไม้ประดับปลูกหน้าบ้านเนาะ
ใช่เป็นไม้มงคลใช่ ต้นก็ไม่โตมาก
ต้นมันไม่ได้มีดอกใช่ไหมคะ
ไม้มงคลไม่มีครับก็เหมือนโพทั่วไปอ่ะ
เหรอ
มียางเหมือนกันถ้าไม่อยากให้โตก็ใส่กระถางใหญ่ๆแล้วก็เขาจะไม่โตเขาก็ตอนกิ่งไว้ ก็จะเป็นพุ่ม
อ๋อค่ะ
เป็นไม้เขาเรียกอะไรไม้เลี้ยงอ่ะ
จ้ะ
อันนี้เราลงดินไว้เผื่อเอาไว้ต้นพันธุ์ด่างขาวด่างเหลือง
อ๋อ นี่คือพี่เขียวเพาะเองใช่ไหม
ใช่ครับเพาะเอง
นี่คือชำในในในทำแบบนี้เองเลย
ใช่ ใช่เพาะเองหมดเลย
แล้วมันต้องอยู่ในที่ร่มเหรอคะ
ต้องอยู่ในที่ร่มสแลนก็อย่างน้อย
อ๋อ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเราเรามาเพื่อที่จะมาทำการขยายพันธุ์
จ้ะ
หั่นข้อแล้วก็ขยายพันธุ์
พอเวลาจะส่งลูกค้าเราก็ทำแบบนี้
ใช่
แล้วก็แพ็คส่งให้กับลูกค้าเลย
ก็ ครับบางทีก็ไปโชว์แล้วลูกค้าก็จะมาเลือกเลือกซื้อ
อืม
เป็นกระถางไป
ค่ะ เนี้ยดูมันเหมือนมีดอกด้วยมันคือต้นอะไรอะคะ
ใช่เขาโตแล้วเขา
ไอ้นี่ต้นอะไรคะ
อันนี้คือ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ
เสน่ห์จันทร์ประกายดาว
ครับในวงการในวงการไม้ด่างเนี่ย หรือพวกว่านพวกกล้วยด่างไม้ด่างเขาจะรู้กันหมดว่า พันไหนพันไหนอันนี้คือเสน่ห์จันทร์ประกายดาวซึ่งเมื่อก่อนราคาแพงมากอันนี้กลายแล้วเนี่ยก็เรียกกลาย ถ้าเขากลายพันธุ์น่ะเขาจะออกมาชมพูสวย ก็ราคาก็จะ
อืม
เพิ่มขึ้นนี้ต้นแม่
จ้ะ
แล้วก็เอาก็จะมีเดี๋ยวมันตรงนี้ก็ได้ครับ สวน <laughs> ยังจัดไม่เสร็จ
เรือนประกายดาว พี่เขียวทำไมมันถึงมีดอกแบบนี้ด้วยหรอ หรือว่ายังไง
อ๋ออันนี้เขาโตแล้วไง คือเขาโตเต็มที่แล้วเขาเป็นสาวเป็นอะไรแล้วเขาจะต้องมีดอกตามธรรมชาติ จริงๆแล้วเขาก็ต้องหั่นข้อ
อ๋อ
หั่นข้อเพื่อที่จะขยายพันธุ์
จ้ะ
แต่ทีนี้เราหั่นไม่ทันเพราะเรามีเยอะ
ตัวนี้พี่เขียวก็ขยายพันธุ์ขายเอง
ใช่ขยายพันธุ์ขายเองเพาะเองขายเองหมดเลย
อืม
โดยการหั่นข้อ แล้วก็หนอหนอก็ส่วนน้อย
นี่คือต้นต้นเล็กมันใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ตัวนี้คือหั่นข้อเสร็จอันนั้นต้นเล็กสุด
อืม
เนี่ยพวกเนี้ยคือแยกออกมา แล้วก็หั่นหั่นตาเขาไปไปชำให้เขางอกขึ้นมาแล้วก็มาใส่กระถาง
จ้ะ ค่ะ แสดงว่า
พวกนี้พร้อมขายหมดเลย
จ้ะพวกนี้มันต้องอยู่ในที่ร่มแบบนี้ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ อยู่ข้างอยู่โดนแดดมากไม่ได้โดนแสงเดี๋ยว อยู่ในที่ร่มแต่ให้มีแสง
อ๋อ
ถ้าโดนแดดมากไม่ได้เพราะเดี๋ยว เขาจะไหม้ใบเขาจะไหม้พวกไม้ด่างน่ะนางกวัก แต่ไม่ด่างของเราด่างกวักด่าง
เอาเหรอ
เห็นไหมเนี่ยมีราคาเนี่ยราคาแรงมากตัวนี้มีกระถางเดียวเนี่ยเป็นหมื่น <laughs> กำลังก็รอรอหนอ
ต้นนางกวักเหรอ
ใช่นางกวักธรรมดาว่าเราแหละแต่มันไม่ด่างแต่ของเราด่าง
อืม
นี่ครับด่างสวยๆเห็นไหม พวกเล่นไม้ด่างเขาจะรู้ เนี่ยครับ รอหนอเขาอยู่
อ๋อเราตัวนี้มันก็ขยายพันธุ์เราก็จะพี่พี่เขียวก็ขยายพันธุ์ขายเหมือนกัน
ใช้หนอแล้วก็หั่นข้อ ใช่
ก็ขยายด้วยการแตกหน่อของมัน
ใช่
นี่คือปุ๋ยที่เราทำไว้อะก็มาใส่อย่างนี้เหรอคะ
แล้วก็หั่นตา ใช่ใช่
นี่คือพี่เขียวทำเองทุกกระถางเล็กๆนี่ทำเองหมดเลย
ใช่ทำเองกับแม่บ้าน
จ้ะ
กับภรรยาภรรยาก็เก่ง ทางด้านเพาะแล้วก็ขยายพันธุ์
อืม
นี้เงินไหลมาด่างขาวอันนี้เบอร์บนมาร์ก อันนี้ไอ้นั่นฟลายเด็ก ใบจะเป็นเหมือนกำมะหยี่เป็นไม้เศรษฐกิจนั่นแหละครับ
อืม
นู่นพวกบอลพวกอะไรมีหมดมีทุกอย่าง
จ้ะอ่าแล้วตัวนี้ มันคืออะไรพี่เขียว
อ๋อมาดูอันนี้ หลายๆคนก็รู้ในวงการกล้วยด่าง <laughs> เยอะ เนี่ยอย่างสองต้นเนี้ยอย่างนี้ก็จะเป็นเขาเรียกเสือพาน
ค่ะ
เสือพานด่าง
ตัวนี้พี่เขียวปลูกนานหรือยังอ่ะ
อันนี้ประมาณ สี่เดือน ให้หน่อละเสือพานนี่ให้หน่อเร็วมาก หน่อเพียบเลย
อ๋อค่ะ
ถ้าเสือพานของแท้ไหมครับ
จ้ะ
ก็จะ หลังใบก็จะเป็นสีม่วงสีม่วงอมแดง
อืม
เนี่ยลายเสือพาน นี่คือคือเสือพานแท้
ค่ะ จ้ะ
นะครับเป็นกล้วยกล้วยป่า
พี่เขียวถามแบบนี้ ถ้าวันนี้มีคนเขาซื้อต้นเล็กมันมา เขาจะเริ่มปลูกอ่ะเขาต้องเตรียมดินยังไงไหมคะ ตอนเริ่มปลูกกล้วยกล้วยด่างตัวนี้
ก็
มันต้องปรุงดินไหม
ต้นเล็กคือเขาต้องต้องอบรากไปแล้ว แต่ถ้าขุดสดปลูกเลยก็ต้อง
จ้ะ
ทำทำหลุมให้กว้างหน่อยแล้วไม่ต้องลึกอ่ะแล้วก็ให้ดินมันหลวมๆใส่ขุยมะพร้าวแล้วก็พวกเศษหินเศษใบไม้ใบไม้เนี่ยให้ดินหลวมๆไว้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาฟางกบโดยที่ เออเราก็ป้องกันเชื้อราด้วยการใช้ปูนแดงทาทาที่แผลเขาแล้วก็เอาปูนขาวหรือโดโลไมต์ก็ได้คลุกกับดิน
จ้ะ ค่ะ
โรยไว้เพื่อป้องกันเชื้อราไม่ให้เขา รากเน่า
อ๋อ แล้วถ้าเขาปลูกแล้วเขาต้องรดน้ำไหมคะกล้วยด่าง
เนี่ยผมว่า ก็รดน้ำปกติแต่อย่าให้น้ำขังเขาไม่ชอบน้ำขัง
จ้ะ
ทุกชนิดกล้วย
อ๋อ
ให้ระบายน้ำดีให้ดินหลวมแต่ให้ระบายน้ำดีไม่ให้ไม่ให้ดินขังให้น้ำขังนี่เรายังบริหารจัดการไม่ได้เพราะฝนมันชุก
ค่ะ
<laughs> จริงๆแล้วต้องกบโคลน
อืม
กบโคลนขึ้นมา
กบคือเอาฟางมากบใช่ไหมคะ
ใช่เอาดินเอาดินเอาดิน
เอาดินใส่แล้วก็ฟางฟางคลุมอีกทีนึงเพื่อให้ช่วยให้มันชุ่มข้างล่างใช่ไหม
แล้วเอาฟางห่มที่หลังใช่ใช่ ให้มันใช่ใช่ให้มันเป็นเนินขึ้นมาเพื่อที่จะ
อ๋อ แล้วต้น ต้นนี้พี่เขียวปลูกกี่เดือนแล้วมันมีหน่อตั้งสามสี่หน่อเลย
ให้ เนี่ยสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยห้าเดือนได้หน่อแล้ว
แสดงว่าปลูกหน่อเล็กแค่ขนาดนี้หรือว่าขนาดไหนทำไมมันแตกเร็วจัง
พันเนี้ย ก็หน่อประมาณนี้ครับหน่อเล็กยิ่ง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 ให้ผลผลิตเร็ว
อืม
เนี่ยประมาณนี้กำลังดีถ้าต้นแก่ไปก็จะจะให้หน่อช้าหน่อยมันก็จะไม่สวย นี่ก็ต้น <coughs> ต้นต้นปลูกกล้วยต้องปลูกต้นเล็กแล้วไม่ไม่ไม่ปลูกลึก
จ้าพี่เขียวถามแบบนี้ถ้าสมมุติว่ามีคนเขาอยากได้หน่อกล้วยตัวเนี้ยไปขายไปไปปลูกอ่ะเขาต้องซื้อแบบไหนอ่ะ
ก็
ซื้อหน่อขนาดนี้หรือว่า
มีแบบขุดสดหรือแบบที่อบรากให้แล้วก็มีแล้วแต่ชอบ พันหนึ่งวะคอม
ไอ้นี่ต้นมันอ้วนดีดูนะ
ใช่นอวะคอมต้นแม่อยู่อยู่ที่ระยอง
อืม
อันนี้ก็น้ำว้าท่ายางมีคนติดต่อมาเหมือนกันยังไม่ได้ให้หนอก็เลยเราไม่กล้าขาย
จ้า
มันมีหลายสายพันธุ์ อย่างเงี้ยพวกเนี้ยตานีครับ
อ๋อ
ตานีด่าง
ค่ะ
ให้หนอแล้วด้วย นี่ ตานีด่างต้นใหญ่มากพวกเนี้ยเป็นสายพันธุ์กล้วยป่าไอ้กล้วยบ้านกินได้
จ้า
ลูกก็ลูกก็ด่าง เนี่ยให้หน่อแล้วด่างด้วย
อืม อืม
อย่างเงี้ย ขายได้หมดนะครับพวกเนี้ย รู้เปล่าอะไรบอลเหมือนกัน แบล็กเมกิก
เหรอ
แต่ว่าพวกนี้อยู่แดดเขาถึงจะดำยิ่งเขาขายความดำถ้ามีร่มแล้วเขาจะเขียวเขาจะไม่เขาจะไม่ไม่ค่อยดำ
อื ม จ้า
ต้องให้เขาอยู่กลางแจ้งพอดีเขาชอบน้ำ เราทำคลองไว้ยังไม่เสร็จ
อืม
คลองเริ่มตันแล้ว <laughs> คลองไส้ไก่ว่าจะทำรอบสวนเนี่ยยังทำไม่เสร็จฝนมาก่อน
โอ้ยปลูกได้เยอะมากเลยเนาะ
<coughs> นี่ก็อีกพันหนึ่ง เนี่ยเป็นไม้เศรษฐกิจทั้งนั้นไม้ประดับไม้สวยงาม
ค่ะ
กับในวงการกล้วยด่างจะรู้
สวยมากเลย ต้นนี้สวย
เสือพานเหมือนกันตัวนี้
เนี่ยสวยมาก
เห็นไหม เสือพานของแท้
ต้นอะไรนะคะ
นี่เนี่ยของแท้หมดเลยที่นี่มีแต่ของแท้นี่เห็นไหมก้านก็จะเป็นสีม่วงอมแดง
อืม แต่นี่ก็สวยนะ
ใช่ดัมบินโด <coughs> บ้านเราเรียกตานีดำ
ตั้งแต่พี่เขียวทำมาเนี่ย เอ่อการดูแลการปลูกไม้ด่างเคยเจอปัญหาอะไรไหมคะ ตั้งแต่ปลูกมาเลย
เจอครับเจอเยอะ
มันมีอะไรที่มันยากของมันความยากของมัน
ปัญหาคือ ใบไหม้เอ่ย เอ่อออกลูกมาแล้วไม่ด่างอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ใบไหม้บางทีก็เน่าแล้วก็ พวกเพลี้ยแมลง ก็จะดูแลยากหน่อย
อืม
ก็ใช้วิธีเก็บเอาบ้างใช้ฉีดไอ้นี่ สมุนไพร
ค่ะ
ไล่แมลงเนี่ยบางบางกอเนี่ย ก็จะด่างส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งไม่ด่างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางกอถ้าด่างมากเนี่ยเขาก็จะไหม้อย่างเงี้ยถ้าโดนแดดมากโดนฝนมาก
จ้ะ
ก็ดูแลยากพอสมควรเหมือนกัน
ก็ถือว่าเป็น ไม้ที่ดูแลยากเหมือนกัน
ใช่ใช่ต้องคนที่รักต้นไม้ถึงจะโอเค อย่างคนนี้ก็โตเร็ว
อ๋อค่ะ จ้ะ หลังจากที่ทำมาแล้วเนี่ย ข้อดีของการทำทำสวนแบบนี้มันคืออะไรคะพี่เขียว
มันก็ได้ความสุขอะครับมันก็ได้ความสุขแล้วก็อยู่กับต้นไม้ มันก็มีความสุขแล้วก็ร่มรื่น อ๋อนอกจากได้สุขภาพแล้วมันก็ ทำให้เรามีรายได้ขึ้นมาด้วย
ได้ความสุขได้สุขภาพแล้วก็มีรายได้เนาะ
ใช่ มีรายได้
พี่เขียวมีช่องทางการขายยังไงบ้างคะหลังที่ทำมาแล้ว
ก็เข้าไปในกลุ่มครับกลุ่มคนรักต้นไม้อย่างเงี้ย
จ้ะ
กลุ่มพวกไม้ด่างกล้วยด่างแล้วก็ เราก็ติดตามว่า เขาจะเปิดตลาดต้นไม้อะเขาเรียกไปออกบูธอะ
ค่ะ
เราก็เตรียมของไปขาย
อ๋อ
ไปเช่าบูธ
ค่ะ
เขาแล้วก็เอาต้นไม้ไปขายอย่างเงี้ยก็เกิดรายได้
ตอนนี้สิ่งที่เราทำมาผลตอบรับเรื่องของรายได้ถือว่าโอเคไหมคะ
โอเคครับที่ผ่านมามาก็โอเคขนาดโควิดก็ยังก็ยังโอเคอยู่
ค่ะ
นะครับ
รายได้ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง
โอเคในระดับหนึ่งใช่
อืม ถ้าวันนี้มีคนสนใจจะเข้ามาดู มาศึกษาดูงาน พอจะได้ไหมคะ
ยินดีต้อนรับครับ
เบอร์ติดต่อเบอร์อะไรคะ
ศูนย์ เก้า สอง สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เพจบ้านไร่เชโม
ค่ะ ก็สามารถทักไปถ้าเผื่อไม่ได้รับโทรศัพท์นะ
ได้
ก็ทักไว้ที่เพจได้เลย แล้วก็พี่เขียวก็จะเห็นจากเพจอยู่แล้ว ก็จะได้ตอบกลับ
ใช่ ก็จะมี Facebook ด้วย
อ๋อ Facebook ชื่ออะไรคะ
Facebook ชื่อครอบครัวสุขสันต์ แล้วก็อีกเฟซหนึ่งก็สวรรค์วนา
ค่ะ
ของของแม่บ้านของภรรยา
ค่ะมีอะไรจะฝากถึงคนที่เคยทำงานประจำอย่างพี่เขียวแล้วออกมาทำของตัวเองแบบนี้
อย่างลุงก็คิดมานานแล้วแต่ไม่ตัดสินใจทำสักทีนึง
ค่ะ
ทำงานบริษัทเอ่ยวิ่งรถเอ่ยก็อยู่ทีนี้เราก็ทำเราก็เจ็บเล็กผสมน้อยทำที่ทำที่ในเมืองก่อนทำที่บ้านที่ระยองก่อน
ค่ะ
มันก็โอเคพอ มันโควิดด้วยอะไรด้วยแล้วมาถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะเราต้องตัดสินใจว่าต้องหยุดแล้วมาทำมาลงมือทำมันก็ ถึงเริ่มต้นเราไม่มีรายได้ขึ้นมาแต่เราก็ ต้องทำด้วยใจรักเราต้อง ทำในสิ่งที่ว่าเพื่อสุขภาพของเราด้วยเพื่อครอบครัวเราด้วยแล้วก็เราต้องรู้จักคำว่า คือเราหยุดหยุดคือหยุดแล้วถึงจะตัดสินใจได้ถ้าไม่วางก็ ก็ทำไม่ได้ก็คือต้องวางว่ารายได้น้อยหรือไม่มีเราก็ต้องต้องสู้
อืม จ้ะ
ครับก็เลยมาถึงจุดนี้ก็พออยู่ได้
ค่ะ
เพื่อสุขภาพของเราด้วยอะไรด้วยเนี่ยเราก็อายุมากแล้วด้วยพูดง่ายๆคือเราทำเตรียมตัวไว้ก่อนไว้ที่เกษียณอยู่แล้วนะเตรียมตัวไว้มาห้าหกปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พอถึงเวลาจุดจุดหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจหยุดก่อนเกษียณเลย
อืม อ๋อ ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เขียวมากๆนะคะ ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอีกหลายคนที่เขา
ง่าย
ทำงานประจำมานาน แล้วอยากมีรายได้เสริมหรืออยากเริ่มต้นที่จะกลับมาอยู่บ้านว่าจะต้องเริ่มต้นยังไง วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เขียวมากๆนะคะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ